ตกที่บอนเฮเฮวอ่องของบาดเพิ่นพุ่นแมงกะพุนละมาน้ำโซ่กำตีมวยเห็ดอวยสวยหน่วยนอปากการังแกขี้ดังให้มาทุละทุสะบวยโอทุโลปานิโมนอนนาเรียกไก่นางจังลอยเข้าไก่ก็เลยเอินเอ่ยถาม อถามว่าพญานาคอยู่ใส
เออ
ปลาหมึกใดหัวหลอกสำคัญตั้งแต่ฉันเกิดมาบอกเคยเห็นพอดีมีแต่ยันน้อยลอยวนนักแก่งอย่าสิมาตะแลงเว้าเด้อเจ้าให้เมาหนีโตนังดีเสียเซลพอประมาณมาสงสารโตผู้ผู้มาแต่ไกลเรา มองดูกำพุงดำดำลอยเสือตั้งไม่วันพุงทะยานมุงโดยไม่พออยากให้ดินตายข้าน้องเห็นตะมองสีดำผ่านเป็นเรือดำน้ำเรือดำน้ำไทยแลนด์ขี่กระต่ายเครื่องมอวิ่งบ่ได้ไปซื้อหามึงนั่งนั่งซึ่งโศกาเรือแสนมาไทยแลนด์มอเจอดอกเด้อพญานาค ยังมากเรือดำน้ำขี่กระเทอลอยทะเลเพอว่าอีนังเกอนังคำนังคำอีนังเกอนังคำทรงควรลำจบบันประพันธ์ก่อน กอดหมอนข้างในช่วงนี้ค่ะ
นี่เจอกันครั้งที่สองนะครับ <laughs> เห็นป่ะครับ เดี๋ยว ครั้งแรกมาส่งเดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวเราฟังเสียงก่อนฝนสิตก เดี๋ยวฝนสิห้ำเฮา
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
เสียงดีป่ะครับยาย เสียงดีป่ะครับ ขอนิ้วโป้งนะครับเอ้ย
ชีวิตลูกแย่ เลยมาวัดบ้านแค่วันนี้ พ่อกวยช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียงเหมือนเขา ทำงานหลายปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้าว พ่อช่วยบรรเทา ความทุกข์ในใจลูกที วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทอง มาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สัก คน โอมสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายโอมให้นากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู
เดี๋ยวยกปลายแหลมขึ้นอีกหน่อยนึง นี่ครับ
วอนพ่อกวยช่วยดล ให้คนรักคนเมตตา มีวาสนา โด่งดังกับเขา สักที ให้มีเงินมีทองมาหล่อเลี้ยงครอบครัววันนี้ฝากชีวิตตัวลูกเป็นศิษย์ สัก คน โอมสิทธิเขาฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า
โอ้มวนไปนี่ครับ
ม่วนแล้วครับม่วน
นี่ทีมงานตอนมาบัดนี้มีซื้อไหมครับ
ตอนนี้บอกยัง
โอ้ย
ไม่ได้ตั้ง ตอนนี้ไม่ได้ตั้ง
จักปีแล้วก็จักปีแล้วครับ
ปีหนึ่งพอดี
ปีหนึ่งพอดี
แม่นครับ
ปีหนึ่งพอดีครับผู้ใด
เปลี่ยนตู้กลางใหม่
จำได้คลิปที่มีบุกงวงนะ
แม่นครับไปรักงวงวัด
<laughs> เอาผ้าเบิ่งนะครับมื้อนี้เฮาเปลี่ยนอีหยังแหน่
เปลี่ยนตู้กลางครับ
เปลี่ยนตู้กลางเนาะ
เนี่ยครับ
ตอนนั้นเฮาเป็นฮอนโหลดแม่นบ่ครับ
เป็นห้อนโหลดไอ้ตู้น็อต2 คูณ 2 คูณ 2
โอ้ มันหนักบ่คือเปลี่ยน
หนักมันหนัก
เดี๋ยวไอ้มาอยู่หน้ากล้องนะ นี่ก็เป็นตู้1คูณ1แม่นบ่ครับบัดนี้
แม่นครับหนึ่งคูณหนึ่ง
1คูณ 1
ใส่ดอกเก้าละดอกท่าดา
อ๋อใส่ดอกเก่า
แม่นครับ
ตอนนั้นเฮาเป็น2คูณ
2 คูณ 2
2คูณ2
2 คูณ 2ครับ
เป็นตู้ปากโหลด
ตู้ปากโหลด
ใหญ่ๆเนาะ
แม่นครับมันใหญ่หนัก
มัน หนักก็เลยเปลี่ยนสไตล์
เปลี่ยนสไตล์ครับใส่ 1 คูณ
อ๋อ
1
แต่ว่าตู้เบสยังเป็นอันเก่าอยู่
แม่นเก้าครับตู้เบส
นี่ครับตู้เบส นะครับ พอเปลี่ยนแล้วเบสมันท่วม
แม่นครับเบสท่วมเสียงกลางก็เลยต้อง
<laughs> ก็เลยต้องเฮ็ดใหม่
เฮ็ดใหม่
อ๋อ
รอบสอง
ก็ใช่เปลี่ยนมาโดนไปครับ
เปลี่ยนมานี่ก็2-3 เดือน2 เดือน
3 เดือนก็ไปลองออกงานเบิ่งแล้ว
แม่นครับลองงานได้3-4 งานแล้ว
โอ้ก็เลยเห็นข้อบกพร่องมัน
ขอบกพร่องของมันก็เลย
ก็เลยต้องเซ
ต้องเปลี่ยนใหม่
ตใหม่ นะครับเดี๋ยวชุดนี้เขามี power amp 2แท่นนะ
แม่นก็แอมสองแผ่น
นี่ power amp อยู่นี่ครับ หน่อยก็เก่าตะกี้บักหลายเนาะ <laughs> นี่ครับ power amp คือน่านห่างแต่น่านได้เสียนไหม
เอา
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวไหมเดี๋ยวอีกอยู่อีกอยู่
<laughs> อันนี้ก็ใส่มาปีนึงแล้ว
ยกแรก
ก็ยกแรกเลยมือนั่นก็เฮาก็มาส่งแรก ชุดนี้เลย
เปลี่ยนจะมีกไหม
อ๋อ อันนี้ก็มีกไม้เห็นป่ะครับ
แม่นครับ
นี่มิกตัวไม้
เดี๋ยวเล่น
เป็นอะไรนะครับมื้อนี้เฮาก็เซตระบบใหม่ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ส่วนแรกเทิงเอาไว้เฮ็ดหยังครับแรกบน
และไม่ครับไม่ครับเอฟเฟกต์
อ๋อไม่เนาะ ประมาณนี้ซุมื้อนี้ใช้บ่หลายแล้วไปออกงาน8x8ก็ได้ตัวนี้สุดนี้
แม่นครับ
อันนี้ข้างละ4ก็ได้
ว่าจะไปเอามาอีกอยู่ที่ใบอยู่เสียงกลาง
นี่ข้างละ 4 อ๋อ
อาจารย์เสียงกลาง
สิเอาเชียงกลางเพิ่มแอมแน่มันใส่บ่ได้แล้วบัดนี้ ได้ข้างละ2ก็พอ
น่าเท็ดที่เจ๊เนี่ยออกมากครับ
ชี้ให้แน่นบ่
แม่นครับ
เฮ้ยเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ครับตอนนี้กำลังเฮ็ดคาดดีอยู่ กำลังเฮ็ดแบบคาดดีอยู่แบบสวิตชิ่งแม่มักบ่ครับ
สวิตชิ่งบ่ค่อยมักเท่าใด
บ่ค่อยมักว่ะ อันนี้ละยกตัวไผตัวมันห้ามมีงานชนกันนะ เนี่ยเขาก็แบ่งคนละซีเลย แม่นบ้านครับ
แม่นครับ
ได้2งานเพิ่มแต่มิก
เออจะมี
เขาก็ได้เงินเพิ่ม
มีก็มีอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อัน
เอามิกอันนั่นเนาะ
มีกันเก่า
โอ้ นี่แหละครับเฮาคันเฮามีแอมหลายเนี่ยเฮาสิได้หลายงาน ปล่อยเซาก็ได้
แม่นครับ
คันซี่แน่นนี่มันแยกร่างบ่ได้ ครับ ประมาณนี้ครับชุดนี้ มาได้ตั้งชื่อครับ
ยังครับยังได้เฮ็ดเวทีแล้วเฮ็ดเวทียังสิตั้ง
เฮ็ดเวทีอีก
แม่นครับ
โอ
เฮ็ดเว้ทีก่อนครับยังสิตั้ง
แสดงว่ากิจการรุ่งเรืองตัวนี้
กิจการรุ่งเรือง
<laughs>
ใส่คอร์ดบนอ่ะกิจการรุ่งเรือง
เสียงดีเห็นป่ะครับ
เรื่องดีไปงานไหนเข้ากันย่อง
โอ้ก็ย่องใส่ป่ะ
ย่องใช่
<laughs> ครับประมาณนี้ครับเขาใส่บ่หลายนะครับเนาะซุมื้อนี้
ครับผมไปว่าไร
ใส่บ่หลายแน่นๆ ฮะ เดี๋ยวฝนสิตกก่อนเอาจั่งใดเฮา ครับเปิดลองเปิดเพลงเดี๋ยวผมสิถอดเส้นนี้ออก
ขอโทษครับ
นี่เด้บลูทูธนี่เด้ อ่ะโอเคครับ ลองเช็คเบิ่งก่อน